เมื่อศพของผู้หญิงที่ตายนั้นมันสวยมากเสียจนเขาไม่อาจจะหักห้ามใจได้ เรื่องราวของหนุ่มบุรุษพยาบาลที่เกิดหลงไหลในความงามและเรือนร่างของศพผู้หญิงที่เขารับหน้าที่ดูแล แล้วได้ใช้ชีวิตกับเธอราวกับว่าเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่ จนอยู่มาวันหนึ่งเขาได้รู้ถึงสาเหตุการตายที่แท้จริงของเธอ แล้วในท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง ตีสาม 3D เรือนหอคนตาย หนังเปิดตัวที่บ้านเศรษฐีหลังหนึ่งป้าพยาบาลและบุรุษพยาบาลทศได้รับว่าจ้างให้ดูแลศพของไมค์และเชอรี่ ขณะที่ป้าพยาบาลได้ทำการฉีดฟอร์มาลีนให้กับศพของเจ้าสาวเชอรี่ทศได้ถามว่าทำไมป้าถึงไม่ฉีดให้กับศพเจ้าบ่าวไมค์แต่กลับเลือกฉีดให้เฉพาะศพของเชอรี่เท่านั้น ป้าพยาบาลบอกว่าครอบครัวของผู้ชายไม่ได้ระบุให้ฉีด อีกอย่างสภาพศพของคุณไม้ก็ไม่น่าดูสักเท่าไหร่ พอทศได้ยินแบบนั้นก็ทำให้เขาเกิดความอยากรู้อยากเห็น ทศเลยคิดจะเปิดโลงศพออกเพื่อแอบดูแต่ก็ได้ถูกป้าพยาบาลต่อว่าและห้ามเอาไว้เสียก่อน หลังจากนั้นป้าพยาบาลก็ได้บอกกฎระเบียบภายในบ้านต่างๆเพราะทศจะต้องเป็นคนคอยดูแลศพทั้งสองและกฎที่สำคัญก็คือห้ามเข้าไปยุ่มย่ามในห้องนอนส่วนตัวของไม้และเชอรี่เด็ดขาดป้าพยาบาลได้พาทศมาที่ห้องครัวพร้อมกำชับให้เขาเตรียมอาหารให้กับศพตามรายละเอียดที่อยู่ในสมุดป้าเล่าว่าบ้านหลังนี้ตั้งใจสร้างไว้เพื่อเป็นเรือนหอของทั้งคู่แต่ก็ดันเกิดอุบัติเหตุก่อนวันแต่งอาทิตย์เดียวพอทศถามว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นป้าพยาบาลแกก็นิ่งไปครับไม่ยอมตอบ หลังจากนั้นป้าก็ได้พาทศมาที่ห้องพัก และถามว่าเขาอยู่ได้ใช่ไหม ซึ่งสำหรับทศแล้วมันเป็นเรื่องที่สบายมากครับเพราะสายอาชีพที่เขาทำอยู่นั้นก็วนเวียนอยู่กับคนป่วยและคนตายอยู่แล้ว แถมการมาทำงานที่นี่ยังได้เงินเยอะกว่าทำที่โรงพยาบาลตั้งเยอะ หลังจากที่ป้าพยาบาลขับรถจากไป ทศก็ได้ฝ่าฝืนกฎข้อห้ามตั้งแต่วันแรก โดยได้เข้าไปนอนหลับอยู่ในห้องนอนของคู่บ่าวสาว ตกเย็นวันนั้นทศก็ได้ทำตามหน้าที่จัดเตรียมอาหารให้กับศพทั้งสองก่อนที่เขาจะเดินออกจากห้องไปทศก็ได้ยินเสียงของตุ๊กแกพร้อมกับเห็นว่าโลงศพของเชอรี่นั้นได้ถูกเปิดทิ้งเอาไว้แล้วก็มีตุ๊กแกตกลงมาแถมเจ้าตุ๊กแกยังวิ่งเข้าไปในโลงศพอีกทศจึงต้องเปิดฝาโลงศพออกเพื่อจะเอาตัวตุ๊กแกออกมา แต่เมื่อทศได้เห็นกับศพของเชอรี่ที่มีรูปร่างหน้าตาและเรือนร่างที่สวยงาม มันทำให้ทศอดรู้สึกหลงไหลขึ้นมาไม่ได้ แล้วเมื่อทศได้เห็นตุ๊กแกมุดเข้าไปในกระโปรงของศพ ทศจึงค่อยๆเอามือล้วงเข้าไปใต้กระโปรงของเธอเพื่อจะจับตุ๊กแกออกมาแล้วอยู่ดีๆโลงศพของไม้ก็เลื่อนมากระแทกกับโลงศพของเชอรี่ต่อหน้าต่อตาของเขาทำให้ทศนั้นก็ตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่สายอาชีพที่ทศทำนั้นจะต้องคลุกคลีและได้เห็นกับศพอยู่เป็นประจำ เขาก็เลยไม่ได้หวาดกลัวอะไรมาก และคิดว่าเพราะเจ้าบ่าวอาจจะไม่พอใจในสิ่งที่เขาทำ ทศจึงได้ปิดฝาโลงศพให้กับเชอรี่ และดันโลงศพของเจ้าบ่าวกลับเข้าที่เดิม กลางดึกคืนนั้นทศก็ได้ฝ่าฝืนคำสั่งของป้าพยาบาล โดยได้เข้ามานอนในห้องนอนของคู่บ่าวสาวแทน ทศรู้สึกสงสัยและอยากรู้อยากเห็น จึงได้เปิดลิ้นชักและรื้อค้นข้าวของในกระเป๋าโดยพละการ เมื่อเปิดกระเป๋าออกทศก็ได้เจอกับกล้องตัวหนึ่ง แผ่นซีดี แล้วก็มีของบางอย่างตกลงไปที่ใต้เตียง ทศได้ก้มลงพยายามจะเอื้อมมือหยิบ มันก็คือเศษชิ้นส่วนของกล่องดนตรีที่วางอยู่บนโต๊ะ ไม่ว่าทศจะพยายามเอื้อมมือหยิบอย่างไรก็ยังหามันไม่เจออยู่ดี เพราะอยู่ดีๆชิ้นส่วนนั้นก็ได้หายไป ทศก็เลยคิดว่าหาไม่เจอก็ช่างมันไป จากนั้นทศก็ได้เอาแผ่นซีดีแผ่นนั้นมาเปิดดู แต่ปรากฏว่าไม่สามารถเปิดดูได้ ทศก็เลยหยิบกล้องถ่ายรูปมาเปิดดู เขาได้เห็นรูปก่อนแต่งงานของเจ้าสาวที่ดูมีความสุข แล้วก็ได้ไล่ดูไปเรื่อยๆ จนได้ไปเห็นเข้ากับรูปที่เจ้าสาวถูกมัดมือ พร้อมกับสภาพร่างกายที่ถูกทำร้ายอย่างเห็นได้ชัด แล้วพอทศได้มองไปที่พื้นข้างโต๊ะ ก็ได้เห็นกับคราบเลือด ทศจึงประติดประต่อเรื่องทั้งหมดได้ว่า เจ้าบ่าวนั้นน่าจะเป็นคนลงมือทำร้ายทุบตีเจ้าสาวจนเลือดออก ทำให้ทศนั้นรู้สึกโกรธมาก และเกิดความสงสัยที่ว่าทำไมใครๆต่างบอกว่าทั้งคู่นั้นรักกันมาก ตอนนั้นเองก็เกิดเสียงดังขึ้นภายนอก พอทศได้ออกมาดูก็พบกับเส้นไหมสีขาว ลากยาวมาจากที่ไหนสักแห่ง เขาจึงค่อยๆเดินตามเส้นไหมนั้นไป ทีละก้าว ทีละก้าว ซึ่งเส้นไหมนี้ก็คือไหมที่เย็บศพของเจ้าสาว เมื่อทศได้ไปถึงหน้าห้องห้องหนึ่ง เขาก็ได้เจอกับเชอรี่ที่ยืนร้องไห้อยู่ แล้วได้อ้อนวอนขอให้เขาช่วยเหลือเธอ แต่ในจังหวะที่ทศจะเอื้อมมือเข้าไปหาเธอ ตอนนั้นเอง แล้วทศก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับพบว่าทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่ความฝัน ทศนั่งอยู่สักพัก อยู่ดีๆ เครื่องเล่นซีดีที่ไม่สามารถดูได้ก็เปิดขึ้นมาเอง ซึ่งมันเป็นภาพที่เชอรี่นั้นกำลังถูกไม้มัดมือมัดเท้าเอาไว้ ทศที่เห็นก็ยิ่งรู้สึกสงสารเชอรี่เป็นอย่างมาก และก็รับไม่ได้กับภาพดังกล่าว เขาจึงได้ปิดวิดีโอนั้นไป จากนั้นทศก็ได้มาดูที่ห้องเก็บศพของทั้งสองคน ซึ่งโลงศพของเชอรี่ได้ถูกเปิดออก พร้อมกับโลงศพของไม้ที่เลื่อนเข้ามาหาโลงศพของเธอ พอทศมองดูที่ศพของเชอรี่ก็ได้เห็นว่ารอยแผลที่เย็บที่คอ และหน้าอกของเธอได้ถูกดึงออกจนหมด ทศเชื่อว่าทั้งหมดต้องเป็นฝีมือของวิญญาณของไม้แน่ๆ เขาโกรธมากและพูดว่า
กูไม่กลัวมึงหรอกนะ ผีอะกูเจอมาแล้ว
หลังจากนั้นทศก็ได้เลื่อนเอาโลงศพของไม้แยกออกไปไว้ที่ห้องพระ พร้อมกับใช้สายสิญจน์พันรอบโลงศพของไม้เอาไว้ แล้วทศก็ได้พูดว่าตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่ ก็อย่าหวังว่าจะได้ทำร้ายเธออีก จากนั้นทศก็ได้มาเย็บแผลให้กับเชอรี่ใหม่อีกครั้ง ทศสงสัยว่าทำไมเจ้าบ่าวถึงได้โหดร้ายกับเธอได้ถึงขนาดนี้ และเมื่อเขายิ่งได้ใกล้ชิดกับเธอ เขาก็เริ่มที่จะรู้สึกหลงไหลในเรือนร่างของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากความรู้สึกชอบกลายเป็นความรู้สึกรัก สุดท้ายทศก็ได้มีความสัมพันธ์กับศพของเชอรี่ อย่างทนุถนอม เหมือนกับว่าเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่ หลังจากวันนั้นมาทศก็ได้เปิดเพลงให้เธอฟังทุกวัน พาเธอไปนั่งเล่นนอกบ้านพร้อมกับอ่านหนังสือให้เธอฟัง ทศเอาใจใส่ทุกอย่าง ทั้งอาบน้ำ แต่งตัว ดูแลเธอเป็นอย่างดี ราวกับว่าเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่ เพราะว่าขณะนี้ทศได้หลงรักเชอรี่เป็นอย่างมาก จนกระทั่งทศได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ขณะที่ทศกำลังจะออกจากห้องไป เขาก็เหมือนได้ยินเสียงหัวเราะของเชอรี่แว่วขึ้นมา เขาจึงได้หันไปมองศพของเจ้าสาวที่นอนเปลือยเปล่าอยู่บนเตียง และเมื่อทศได้เดินออกมาดูภายนอกก็พบว่าในห้องพระนั้นโลงศพของไม้ได้ถูกเปิดออก แถมศพของไม้ก็ยังหายไปอีกด้วย ทำให้ทศเริ่มที่จะกังวลและรู้สึกกลัวขึ้นมา ขณะที่ทศกำลังจะออกจากห้อง เขาก็เริ่มสัมผัสได้ว่าเหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ภายด้านหลังของเขา เขาจึงรีบวิ่งหนีกลับมาที่ห้อง แต่เมื่อกลับมาถึงเขาก็ต้องตกใจอีกครั้ง ที่พบว่าศพของเชอรี่ได้หายไปซะอย่างนั้น ด้วยความโมโหทศจึงได้ตะโกนต่อว่าไม้ว่าทำไมถึงไม่ยอมปล่อยเชอรี่ไปสักที ทันใดนั้นเองก็มีเสียงประตูหน้าต่างปิดดังลั่นทั่วบ้านไปหมด ทำให้ทศเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาจริงๆ จากนั้นก็ได้มีมือกระชากทศลากเข้าไปอย่างใต้เตียง ทศพยายามตะเกียกตะกายหนีออกมา แต่ก็ถูกเชอรี่เอาเศษแก้วแทงจนเลือดออก เมื่อทศหลุดออกมาได้ เขาก็ได้มาเจอกับศพของไม้ที่นั่งอยู่ แล้วทศก็ได้เห็นกับภาพเหตุการณ์ทั้งหมดที่แท้จริง ราวกับหนังคนละม้วน เชอรี่ได้อ้อนวอนให้ไม้นั้นปล่อยตัวของเธอ แต่ไม้บอกว่าเธอต้องไปเข้ารับการรักษา ความจริงแล้วเชอรี่นั้นป่วยเป็นโรคทางจิต ชอบทำร้ายตัวเอง และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม้ต้องจับเธอมัดเอาไว้ แต่ด้วยความที่ไม้นั้นรักเธอมาก ทนสงสารเธอไม่ไหว เขาจึงได้แก้มัดเธอออก จากนั้นเชอรี่ก็ได้ผลักไม้ออกพร้อมกับทุบกล่องดนตรี และได้หยิบเศษแก้วที่แตกขึ้นมา ไมค์นั้นเป็นห่วงกลัวว่าเชอรี่จะทำร้ายตัวเองอีกครั้ง แต่ในที่สุดไมค์ก็ถูกเชอรี่ใช้เศษแก้วจากกล่องดนตรีปาดที่คอจนเขาต้องตาย แล้วเชอรี่ก็ได้ปาดคอของตัวเองตายตามไมค์ไป เมื่อทศได้รู้ความจริงทั้งหมด เขาก็ยิ่งกลัว แล้วคิดจะหนีไปจากที่นี่ แต่จู่ๆเสียงกล่องดนตรีก็ดังขึ้นมา พอทศหันไปดูก็พบว่าเชอรี่นั้นนั่งร้องไห้อยู่ พร้อมกับถามทศว่าเขาไม่รักเธอแล้วเหรอ ขณะที่ทศกำลังจะวิ่งหนีก็ถูกเชอรี่จับตัวเอาไว้ได้เสียก่อน เวลาตีสามของคืนนั้น ทศก็ได้ตื่นขึ้นมา หลังจากที่หมดสติไป แล้วพบว่าตัวเองนั้นถูกขังไว้ในโลงศพของเชอรี่ ทศได้ร้องโวยวายขอให้เชอรี่ปล่อยตัวเขาออกไป โดยภายนอกนั้นมีเชอรี่นั่งทับฝาโลงศพเอาไว้ แล้วหนังก็จบลง โดยส่วนตัวเมื่อผมดูหนังเรื่องนี้จบ ผมก็เคยได้ยินเรื่องที่คนนั้นมีความสัมพันธ์กับศพจริงๆ เพียงแต่ว่าผมก็อดคิดไม่ได้ว่า คนเราจะสามารถทำเรื่องแบบนี้กับศพคนตายได้จริงๆหรอ ผมก็เลยอยากจะถามคุณผู้ชมแบบเล่นๆครับว่า ถ้าคุณต้องรับหน้าที่เป็นคนดูแลศพที่หล่อสวย หุ่นดี หน้าตาดีมากๆ คุณจะทำอย่างไรสำหรับผมน่ะเหรอครับ คืนนี้ก็นอนเสียวทั้งคืนสิครับ เพราะว่าผมน่ะ แม่งโคตรกลัวผีเลย งานนี้ก็ต้องใส่สร้อยพระเส้นโตๆนอนผวาทั้งคืนแน่นอน ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ